สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมเนาะ กับช่องโยพันล้าน channel มื้อนี้สิพาพี่น้องมาย่างตลาดเนาะ คนอาจสิหลายเด้อมื้อนี้ แต่จั่งใดเราก็ต้องถ่ายเนาะ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องมาเบิ่งหลายมื้อแล้ว ไปย่างตลาดกันดีกว่าพี่น้อง ไปเลย
อะไรคะ จ้า จ้า จ้า
ครับพี่น้อง ผมก็กลับมาฮอดร้านแล้วเนาะ เดินตลาดมื้อนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพอควรอยู่ดอกครับ ตอนนี้กลับมาฮอดร้านแล้ว เมื่อยคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อของก็ศรีภรรยาให้เงินไป 1,500 เนาะพี่น้อง บอกว่าให้เหลือมาแหน่เด้อว่าซั่นว่า โอ้ บ่เหลือดอก สงสัยสิถูกจ่มอีกแล้วล่ะผม <laughs> เดี๋ยวผมสิเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งของที่ผมซื้อเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ซื้อของมื้อนี้หลายครับหลาย นี่นะครับ เบิดก็ประมาณ 1,500 1,600 แล้วครับมื้อนี้ เอ้ย ของก็แพงขึ้นซุมื้อ ไป เดี๋ยวเราไปล้างผักล้างหญ้ามาเฮ็ดน้ำซุปกันดีกว่าพี่น้อง ครับพี่น้อง น้ำซุปปรุงเสร็จใหม่ๆ นะครับเนาะ มันยังบ่ทันได้ร้อนเลยตอนนี้ นี่แหละครับ น้ำซุปปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ช่องเนื้อเนาะ นี่ก็ช่องหมู เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนน้ำซุปเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอจัดร้านแป๊บหนึ่ง ครับพี่น้อง เราเปิดหน้าร้านเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำซุปก็ได้เรียบร้อย นี่น้ำซุปได้แล้วครับนี่ รอลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอย่างเดียวบัดนี้ รอนั่งนับเงิน ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมจะลงให้พี่น้องกับเพื่อนๆได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ให้กับคลิปของผมนะครับ กับช่องโยพันล้าน channel สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ